อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีโอกาส สงวนใจอ่ะ มันขึ้นเบิ้ลอ่ะ เหมือนพอจะไล่แล้วแบบลูกมันก็หยุดตามอ่ะ
อืม
แม่มันว่ายออกมาแล้วแบบพอแม่มันมาปุ๊บ ลูกมันจะไปไม่ไปอ่ะ หลงอ่ะ อย่างเงี้ยดีลูกอ่ะอย่างเงี้ยดีมาก อย่างเมื่อกี้ไม่ไหว เดี๋ยวก็รู้ว่าดีไม่ดีอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
พัก ถ้ามันขึ้นแล้วมันจะขึ้นตลอด เนี่ยมาเห็นพร้อมกันเลยคอกเนี้ย อีกลูกที่ช่วยกันหาบอก โอ้ยว่าเมื่อกี้ น้ำหางโผล่
น้ำหาง
ฮะ ว่าน้ำหางนะ เมื่อกี้มันแปลกๆเออทีหลังพี่เวนี่ นั่นเห็นไหม เห็นไหม ตีจับแต่ต้นไม้อะ ต้นไม้
หมูหมูต้นไม้เดียว
ถ้าเข้าต้นไม้เนี่ยมันชอบ จะมามาแล้วมาเลยอ่ะ ว่าเห็นน้ำหางมันลูกมันพอมันไม่ได้แล้วพอ พอเวลาลูกมันเดินเดินแล้วมันหยุด
ครับ
อ่าแล้วเราตีลูกค่อยๆลงปุ๊บเราลากแล้วอีกลูกมันขึ้นอีกทีเหมือนแม่มันว่ายแล้วเหมือนลูกมันไม่ไปข้างหน้า
อ๋อ
เหมือนหลงแม่เหมือนว่าแม่มันวิ่งไปไหนมันก็เลยขึ้นอยู่กับที่เนี่ยไอ้พวกนี้คือปลาที่แบบมันจะกิน อย่างเงี้ยถ้าเข้ามาจะลาบกินเลย โอ้โห โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เลยมาไงวะเฮ้ย มันไม่ใช่ตัวนั้นวะเฮ้ย ฮะ
ฮะ
ยาวจังอะ ฮะมันไม่ใช่ตัวที่โดดใส่นะ
สองตัวแล้วนะ
โอ้สองอะสองแน่ละ เสียงแม่งดีว่ะเสียงแม่งดีว่ะ ไม่ผ่านนะไม่ผ่าน อันนี้ตัวเล็กนะ เสียงแม่งดีว่ะ ไอตัวใหญ่จะอยู่หน้า เฮ้ย ไปไหนก็ไปเถอะกูตามมึงทั้งวันเลยวันเนี้ย ไปไหนก็ไปเถอะกูตามมึงทั้งวันเลยวันเนี้ย ถ้ามึงไม่ให้กูกลับบ้านนะกูจะกลับ มันชอบแบบตรงนี้ ข้างล่างลึกไหมตั้ม
ตรงนี้ โอ้มิดหัวพี่สองเมตร
กินแล้ว โอ้โหเชี่ยไม้นี่ มันไม่โดนเหยื่อไม่โดนอะไรนะ จะล่อในป่าก็มา ป่าอยู่นี่นะตั้มป่า ป่าอยู่นี่นะตั้มป่าอยู่นี่ อยู่แล้วอยู่ดิอยู่ดิอยู่ดิมา ไม่ต้องลงลงไม่ได้ห้ามลงเด็ดขาดไม่ต้องลงลงไม่ได้ห้ามลงเด็ดขาด มา มา มาตัวเนี้ย ทำมานี้ เนี่ยนี่แหละ นี่แหละ เนี่ยนี่แหละ นี่แหละตั้ม ตัวนี้แหละ
มันจะมาโดดตรงนี้
โอ้โหต้องเบรกหนักเลย
พี่วางนะ
โอ้โหตัวนี้แหละ ป่าทางนั้น
พี่หนึ่งมาฝา อ้อมมาฝาโอเค
โอ้ย สายกันลม โทรกันอีกแล้ว
ถึงที่ห้า โอ้ย ยังไม่ยอม
ตอนหมุนมาไม่สู้เลย ใส่ฟิล์มใส่ตั้มเลยตัวเนี้ย หย่อนฟุบ หย่อนฟุบหย่อนฟุบ yes บอกเลยตัวนี้แม่งมาไงดูคุ้มด้วย เดินหน้ามาก่อน โอ้ย โอ้ย หนาว ใจนะโอ้โหเฮียบอกแล้วตัวนี้แม่งต้องใส่ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยไม่ไม่ไม่พยายามออกขวา ต้องออกซ้ายอะตัวเนี้ย แม่งไม้ก็ตอร์ปิโด แม่งไม้ก็ตอร์ปิโด อุ้ยขาสั่นอุ้ยขาสั่น ขาสั่นขาสั่น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเดินต้องเดิน ต้องเดิน โอ้ยขาสั่นขาสั่นขาสั่น เดินไม่ไหวเลยจ้า โอ้โห อย่าอย่าโดด อย่าพึ่งเดี๋ยวจับถ่ายรูปหน่อยนะ
บอกพี่บอกแล้วก็พี่ต่อนะพี่
ฮะโอ้ยต่ออีกแล้วเหรอ ต่อ เหลือคู่ไม่ให้นะ โอ้โหเจอกลางวันแสกๆเลย ไม้ก็ต่อปิโดเลยต่อตัวเนี้ยเดี๋ยวจะเก็บไปให้นะแถวๆนี้เลย แถวๆนี้เลยต่อ แถวนี้แหละที่ต่อเคยมานี่แหละ โอ้ย โอ้ยขาสั่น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 เลย สายสาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยิบดีๆก่อน อืม gripper จาก อุ้ยตัวนี้ ยกก็ต้องระวังครับมันจะมาล่วงใส่คันเบ็ดหักเอาเข้านะครับ ดู แม่งยาวเท่าไหร่เนี่ยแม่งยาวเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย หนักอึก สายสายโอ้โหห้าโอ เบ็ดสเลดนะงานดัดมือนะเฮ้ยตัวนี้เหมือนโดนยิงมาวิ เต็มกระโหลกเลย หรือวิ่งชนเรือ โอ้โห นี่ครับ คันที่ใช้ก็คันเดิมผมอีกแล้ว นะก็เคเรโด ตัวนี้ กันสลิงเกอร์ หกฟุตสิบนะเวทสิบยี่สิบนะบอกตึงไม่ให้ลงก็ไม่ให้ลงอะปลาไซเนี้ยกันลายพีสามนะแขนโกเมซัสนะซาแดกเนี่ยโอ้โหพูดบ่อยมากเลยแต่สุดๆเลยก็คือนี่เลยนะนะทราย สุดพิเศษเลยนี่นะครับ ต้องมีไว้อย่าไปพลาดเชียวนะครับนะนะ ดูไซส์มันอีกที โอ้โหบึ๊บเลย นี่นะครับอ่ะโอเค สู้แล้วสู้แล้วหมดโอกาสเลยครับ